สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ช่องภูมิใจนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่โกสุมพิสัยนะครับ มาหากินข้าวพี่น้อง ให้ทายเลยว่าอยู่ตรงไหน สถานีตำรวจโกสุมพิสัยนะครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งกับข้าวไปแล้วพี่น้อง สั่งอาหารไปแล้ว วันนี้ทานข้าวกล่องนะคะ <laughs> วันนี้ทานข้าวกล่อง
ใส่ฟิลเตอร์หน่อยเด้อ
<laughs> วันนี้มากับใครคะ วันนี้มากับพี่ใบตองเมคอัพนะคะ ตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินหัวกระตื่นพี่น้อง
พระฤาษีเมคอัพ
เพิ่งตื่น <laughs> อันนี้พี่ใบตองเป็นช่างแต่งหน้าอยู่ที่สารคามนะครับ เป็นช่างแต่งหน้าชื่อดัง
ว้ายช่างแต่งหน้าโนเนมค่ะ
<laughs> อันนี้ร้านตามสั่ง กินง่ายๆพี่น้องกินแบบง่ายๆ ร้านนี้รู้สึกปลอดภัยสุดแล้วเพราะว่าอยู่ในสถานีตำรวจ <laughs> มากินร้านนี้รู้สึกปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยที่สุด
<laughs> ปลอดภัยที่สุด
แม่ว่างวันเสาร์ว่างหันแม่ได้มาขาย ขาย
ครับ
น้องแม่ขายเสาร์อาทิตย์ อัน
เอาแม่เราใหญ่มาแต่ไส
ตะกี้เราท่านในเฮ็ดบะเนียนมันมีคนมาขายแล้วก็จะได้เซ็งต่อให้เราใช่ไหมเราเลยมาขาย
อ๋อ
แม่นกระเทยพาไปกินก๋วยจั๊บร้านหนึ่ง สิแม่นใส่ซ่าแม่น้ำซุปหลายหนูปวดหัวหนูลุกกับบ่ได้
เป็นร้านตามสั่งอยู่ในสถานีตำรวจ
หนูปวดหัว
พี่ใบตองบอกว่าร้านนี้อร่อยก็เลยลองมาชิมนะครับพี่น้อง
กินมาแล้วเราวิ่นนอนสองมื้อเลยแม่จอทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์หนูก็ลุกออกมาได้อยู่
ลองมาชิมเบิ่ง ผู้ใดไกลไปไกลมาทางนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องมาอุดหนุนแหน่เด้อ ภูมิใจก็ลองมาชิมครั้งแรกนะครับร้านนี้ อยู่สถานีตำรวจอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ไปกี่บาทครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ย่างเลยอีกกล่อง
อยู่ตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์จ้าร้านกับข้าว
รับงานบ่ายสี่
รับงาน
รับงานบ่ายสี่800แต่ว่าซื้อใบตองไปแล้ว300กว่าบาท
<laughs> รับงานบายศรี800
ลงทุนขาขาย
ของไหนอ่ะงานอะไร
งานบ้านยางใหญ่แล้วก็
บวชบ่
บอกงานแต่งน่าจะงานแต่ง
อ๋อ
แล้วก็มีวันที่30เนี่ย ถ้าใน confirm เจ้าสาวว่างบหน่อยว่าซะแต่งหน้ากัน
<laughs>
หาสร้างอีกผู้หนึ่งบายสีกับหาสร้างก็เลยว่าเอาเป็นอย่างคือว่าเป็นแพ็กเกจ
คือบ่เอารวมๆโลดเนาะ
หนูจัดแบบประหยัดค่ะก็เลยเอา
อ๋อเขาเจ้าเฮ็ดแบบประหยัด
ก็เลยงงอยู่จักสิได้บ่ได้จักสิจ้างบ่จ้าง พอมัดจำก็จะบ่ได้วางมัดจำแต่มื้อพุ่นก็จะว่า
พี่ใบตองนะครับ เป็นช่างแต่งหน้า ระดับแนวหน้าของภาคอีสาน
ว่า อย่าบอกมันอยากอายเพิ่น
<laughs>
มันอยากอายเพิ่น
วันนั้นพี่ใบตองก็มีคลิปสัมภาษณ์กับอัน สาวลาวนะครับพี่น้องก็รอติดตามต่อไป
อยู่ในช่องของอัน
<laughs> อยู่ในช่องไหนนะ
น้องมวยอยู่ในช่องน้องมวย
ช่องน้องหมวยนะครับเมื่อนั้นเพิ่นไปกินหมูกระทะเพิ่นเลยไปพ้อกัน
แม่น
กับสาวลาวได้โอกาสถ่ายคลิป
เพราะว่าอั่นเคยอั่นได้ไปแต่งหน้าให้อั่นมวยเมื่อปิดวง
น้องคำน้องอะไรนะน้องคำล่าลำอะไรนะลำละครน้องคำล่าลำละครนะครับพี่น้อง
ลำละคร
เพิ่นได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนำกัน
เพราะว่า ได้ไปแต่งหน้าให้อั่นหมวยอยู่มื้อปิดวงก็เลยได้รู้จักกัน
เมื่อวานแม่พรกับน้องก็มาถ่ายโปสเตอร์อยู่ร้านพี่ชัยรัตน์
เอ้าก็จะมาถ่ายโปสเตอร์เหรอนึกว่า
มาเหมือนมาถ่ายปกถ่ายอะไรมั้ง
มาแต่งเป็นไลฟ์สด
ไม่ไลฟ์สดวันที่29ไลฟ์สดวันที่29นะครับของเพจลำเพลิน คุณยาพรกับอันพี่ลำละคร มาถ่ายโปสเตอร์
แต่สวยชุดสวยชุดสวยสวย
<laughs> สวย ชุดสวยมาก แต่งหน้าทำผมหวานแห้ง
เพ ชรลำเพลินนักร้องเสียงดีเครื่องเสียงแน่น ถ้าแก้ปัญหาแดนเซอร์ได้คือ
เนาะแดนเซอร์มันยังห่างๆอยู่เนาะมันแบบบ่ค่อยลงโตปานใด
ครบ ไม่วันปิดวงอ่ะ ผู้ใส่ hairpiece กับใส่ผู้เก็บผมกับเก็บผู้ปล่อยผมกับเก็บก็คือแบบ
มันหลากหลายแม่นบ่
มันหลากหลายเพราะ มันเลยบ่
ป๊าแสดงว่าแซ่บอีหลี
แซ่บการันตี confirm เผ็ดรสจัดครบรส
ป๊าพี่น้องจาม3เที่ยแล้ว แสดงว่าครบสูตร
ครบสูตรอีหลี
จากที่เว้าบ่เก่งก็เริ่มเว้าเก่งแล้วพี่น้องแต่กี้นี่เปิดคลิปขึ้นมาเงียบเงียบก่อน
จักสิว่าจั่งใด
<laughs> มันไม่เหมือนไลฟ์สดไงแบบได้อ่านคอมเมนต์แต่ว่าอันนี้มันเป็นคลิปไง เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
เอามาสอง
พูดอะไรไงนี่ยังสอง นี่นะครับ อยู่กับพี่ใบตอง
ปัด
เราซื้อข้าวแล้วเราใส่กล่องเราก็จะไปกินส้มตำ ร้านอมร ร้านคุณแม่ชื่นนะครับ เดี๋ยวไปฮอดร้านตำบักหุ่งกับพ้อกันในไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ จะไลฟ์ทางเพจนะครับ พูดคุยกัน กล้องสดใสมากเลยอ่ะ
กล้องสวยดี สวยกว่า13 Pro Max อีก
แบบสดแบบมันผิวเนียนดีอ่ะ
ฮอดให้
เหลือทอดไข่พี่ใช่ไหม มื้อนี้เป็น คึมๆบ่เป็นคึมแบบ
เป็นคืนฝนตกเพราะฝนตกแนวแต่เมื่อคืนแต่ว่าเช้า
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องภูมิใจเมคอัพด้วยนะครับ บ๊ายบาย